เอโย what's up สวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ลูกค้านะ คันนี้เดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะฮะ ชุดสีนะ เป็นสีดำด้านสวยๆ แบบนี้นะฮะ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะ ระบบคาบูนะครับผม คันนี้ได้มาเป็นท่อเดิมผ่ามาให้นะครับผม เสียงก็จะดังๆหน่อยนะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ลูกค้ามีที่จับโทรศัพท์มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบพร้อมใช้งานครับลูกค้า ล้อเป็นล้อซี่ลวดหน้าหลังเลยนะครับผม รถสวยนะฮะ โดยรวมรถสวยพร้อมกับขี่ใช้งานเลยนะฮะ เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบนะครับ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆกริบๆแบบนี้เลย โช้คเดิมจากโรงงานนะ โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะ คันนี้ได้มาเป็นท้ายเดิมนะฮะ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับผม อ่าผมแจ้งตำหนิคันนี้ก่อนนะครับ ตรงเรือนไมล์นะฮะ ไมล์จางนะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อาจจะมองเลขไมล์ไม่ค่อยเห็นนะครับผมนะ เรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะฮะ คันนี้ท่อเดิมผ่ามาให้นะครับผม อ่าสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะ ชึ่งเดียวติดเลย อ่าประมาณนี้เลยนะฮะ ก็จะดังๆลั่นๆหน่อย เจ้าคันนี้นะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ หากใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ